เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะคะ ชุดแต่งฟรีตามคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ฟรีชุดแต่ง Rugged X กับชุดแต่ง GR Sport แต่งแบบนี้เลยพร้อมยางขนาด 20 นิ้วนะคะ ยาง All Terrain ตามคลิปเลยค่ะ แต่งจากรุ่น Fortuner G Plus นะคะ ในราคาอยู่ที่ 1,452,000 บาทค่ะ เดี๋ยวโอจะพามาดูนะคะว่าคันนี้ได้ใส่อะไรจากเดิมบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะได้เพิ่มโลโก้แก้วไฟหน้าเป็นไฟเดิมค่ะ กระจังหน้าทั้งหมดนะคะได้ใส่เป็นชุดแต่ง GR Sport เป็นงานแท้นะคะ และที่ลูกค้าเห็นมีนะคะมีสเกิร์ตรอบคันและซุ้มล้อนะคะ อันนี้คือชุดแต่ง Rugged X นั่นเองนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ อัปเกรดเป็นล้อขนาด 20 นิ้วเป็นยางไคจูค่ะ หน้ายางนะคะเป็น 265/50 R20 ค่ะ ด้านข้างนะคะได้ใส่สติกเกอร์ภูเขาแบบนี้ Rugged X ค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry ตรงมือจับสามารถปลดล็อกและล็อกได้ตรงนี้ได้เลย ด้านท้ายนะคะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าในส่วนชุดแต่งนะคะ ด้านท้ายก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แก้วของ Toyota ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แบบเย็บแบบเกรดพรีเมียมตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มอะไรเองค่ะ ในส่วนของเบาะแถว 3 นะคะ ตรงนี้ก็สามารถพับขึ้นได้นั่นเอง ตรงนี้ก็มีพอร์ตชาร์จ แล้วก็เป็นปลั๊กนะคะ สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์ได้เลย พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ ที่สามารถบวกลบเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลย ในส่วนหน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แอร์เป็นอิสระแบบซ้ายขวาประมาณนี้เลย แต่นี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ประมาณนี้เป็นเบรกมือนะคะ มาพร้อมกับโหมด Eco Mode และ Power Mode นะคะ เบาะนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางคู่หน้าเป็นเบาะหนังโทนสีดำประมาณนี้เลย มาพร้อมกับโหมด Eco Mode และ Power Mode นะคะ ตรงนี้สามารถสลับกันใช้ได้เลยนั่นเองค่ะ ปุ่ม Push Start นะคะ ที่สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสเวลาสตาร์ทรถได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ปุ่มไล่ควันเขม่า แล้วก็ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของออปชันตรงนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องมองรอบคันนะคะ เรดาร์การเตือนก่อนกันชนนั่นเอง ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น Fortuner G Plus ในราคาอยู่ที่ 1,451,000 บาท มีแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะที่แถมฟรีจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถนะคะแอดบ้านเขียวนะคะที่เบอร์โทรตามที่โอแจ้งในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ